สวัสดีครับผมเอกขายที่วันนี้จะพามาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ในย่านของคลองหกคลองหลวงปทุมธานีเรานี่เองนะครับก็เดินทางเข้าออกสะดวกสบายใกล้กรุงเทพนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ในย่านของคลองหกเลยจากโรงพยาบาลคลองหกมานะครับประมาณสัก4 กิโลนะครับอยู่คลอง6ซอย63นะครับฝั่งตะวันตกแปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงที่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้นะครับนี่จะไปคลอง7ก็ง่ายนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับเชื่อมกับถนนคลอง7ยาวไปถึงวังน้อยได้นะครับหรือถ้าจะขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ขึ้นที่คลอง5นะครับ ใกล้นิดเดียวนะครับขับขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ได้นะครับอยู่ในย่านของการเดินทางขนส่งอย่างสะดวกสบายแล้วก็เป็นพื้นที่สีชมพูนะครับเหมาะที่จะสร้างบ้านอาคารโกดังอาคารสูงได้นะครับหอพักก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ในเขตของย่านของผู้คนอยู่แล้วนะครับหรือใครอยากจะสร้างโครงการบ้านจัดสรรในพื้นที่ขนาด2ไร่นะครับขนาดเล็กๆก็สามารถทำได้นะครับแวะเข้ามาดูได้แปลงนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าแปลงแล้วก็เป็นแปลงที่ติดถนนคอนกรีตยาวไว้นู่นเลยครับ นะครับยาวไปสุดเลยเป็นแปลงที่ติดถนนคอนกรีตความกว้างของถนนคอนกรีตเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันถนนความกว้างของถนนคอนกรีตนะครับความกว้างอยู่แปลงนี้นะครับจากระยะของรั้วนะครับที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่นะครับ จากระยะของรั้วนะครับมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะครับถนนคอนกรีตค่อนข้างจะกว้าง นะครับ รวมไหลทางแล้วนะครับก็ประมาณ10 เมตรที่ดินก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอ ครับอยู่ทางด้านซ้ายมือ นี่นะครับ ก็ปรับเคลียร์ไว้หมดแล้วนะครับนี่นะครับเริ่มจากที่เดิมๆเป็นรกร้างแบบนี้นะครับก็ปรับพื้นที่ไว้ให้หมดแล้วนะครับนี่นะครับก็พร้อมที่จะถมดินนะครับสามารถที่จะสร้างกันได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นที่ดินที่พร้อมใช้อยู่แล้วหลักหมุดหลักเขตชัดเจนนะครับที่เราเห็นนะครับก็มีหลักหมุดพร้อมอยู่แล้วนะครับนี่ตรงหลักสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆนี่ยาวไปถึงด้านหลัง นะครับความกว้างก็อยู่ที่ นะครับ75 เมตรนะครับหน้ากว้าง75 เมตรแล้วก็ลึกลงไปเป็นด้านหลังนะครับยาวไปด้านหลังเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ ก็เหมาะที่จะสร้างบ้านก็ได้นะครับทำบ้านสวนก็ได้อยู่ในย่านของคลองหกถือว่าหายากมากๆครับที่สวยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ ดินก็เป็นดินหน้าอันนี้ดินเดิมเลยนะครับดินดำสวยมากครับใครที่ชอบปลูกต้นไม้ใช้ดินแบบนี้ปลูกได้เร็วมากเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะได้ไว้สร้างบ้านนะครับอยากจะได้ไว้สร้างอาณาจักรอยากจะทำพื้นที่ส่วนตัวนะครับสามารถล้อมรั้วปรับถมดินแล้วก็สร้างได้เลยนะครับเป็นพื้นที่พร้อมใช้ถนนด้านหน้าก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับไฟฟ้าประปาที่นี่พร้อม นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมมองว่าเหมาะที่สุดก็คือการเดินทางสะดวกสบายนะครับที่นี่นะครับ ทางจากถนน เลียบคลองนะครับห่างจากถนนเลียบคลอง6มานะครับเพียงแค่150 เมตรนะครับก็ถึงแปลงที่ดินแล้ว ครับเป็นแปลงที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งใครสนใจนะครับรีบเข้ามาดูนะครับแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับหรือจะแบ่งเป็น1แปลงก็ได้นะครับ1ไร่เพราะพื้นที่ทั้งหมด2ไร่เนี่ยสามารถแบ่งได้2แปลงครับก็เป็นแปลงละ1ไร่1ไร่ก็ได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งใครอยากได้แปลงที่สวยแบบนี้นะครับรีบเข้ามาดูเจ้าของขายถูกมากๆครับเจ้าของต้องการขายนะครับแล้วก็ขายถูกใครอยากจะได้ที่ดินสวยๆผม แนะนำให้เข้ามาดูแปลงนี้ได้เลยครับนี่นะครับเป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งใครสนใจนะครับรีบโทรหาเอกได้นะครับ 088-145-1155 ครับที่สวยๆทำเลทองทำเลดีแบบนี้มีแค่แปลงนี้แปลงเดียวครับคลองหกแวะเข้ามาดูกันครับสวัสดีครับ